เรากำลังจะเฟซไลฟ์กันนะคะพี่น้องคะ ว่าด้วยเรื่อง มีพี่น้องเนี่ยถามพี่ดาบ่อยมากเลยค่ะว่าทำไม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  ในเรื่องของประเทศไทยเนี่ยนะคะ เราจึงมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะค่ะไม่ว่าไม่ทราบว่าท่านใดได้เห็นเฟซไลฟ์ของพี่ดานะคะช่วยส่งติ้งแต้งติ้งแต้งเข้ามาหน่อยค่ะ พี่ดาจะได้พูดคุยต่อนะคะ ฮัลโหล เห็นไหมเอ่ย ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาตั้งใจจะทำเฟซไลฟ์นะคะ กับพี่น้องเมื่อสักครู่นี้อะค่ะ ท่ามกลางแสงแดดสวยงามนะคะแต่ด้วยความว่าคงจะมีปัญหาสัญญาณเน็ตนะคะก็เลยทำไม่ได้นะคะก็เลยต้องเดินกลับมาหาที่ร่มๆค่ะลองเอ่อเลยทดลองว่าจะทำเฟซไลฟ์มันทำไม่สำเร็จนะคะก็เลยอัดเป็นเทปค่ะเพราะวันนี้อยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องว่าด้วยเรื่อง หมดคำถาม ที่ว่าทำไมทำไมทำไมกับประเทศ กะลาไทยแลนด์หรือกะลาควายแลนด์เนี่ยนะคะคือจริงๆพี่น้องคะพี่น้องเนี่ยจะคุยกับพี่ดาเสมอเราจะมีคำถามอยู่ในใจเสมอว่าทำไมทำไมทำไมนะคะคือทำไมประเทศไทยถึงต้องเป็นแบบนี้ทำไมประเทศไทยถึงถูกยึดอำนาจมาได้อยู่เรื่อยๆโดยทหารนะคะทำไมประเทศไทยรัฐธรรมนูญใช้เปลืองเหลือเกินนะคะฉบับปัจจุบันนี้ก็จะเป็นฉบับที่ยี่สิบแล้วเงี้ยค่ะแล้วก็ทำไมทำไมทำไมนะคะ เออ เมื่อไหร่เราจะได้ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงสักทีทำไมทำไมทำไมเขาถึงใช้มาตราสี่สิบสี่กับประชาชนทำไมทำไมเอ่อการ ใช้บังคับใช้กฎหมายเอาวันนี้ว่าด้วยเรื่องกฎหมายมากที่สุดกันแล้วกันนะคะเพราะเรื่องอื่นๆเนี่ยนะคะ มันก็คือจะทำไมทำไมทำไมมันไม่มีคำตอบค่ะเพราะว่าประเทศปกครองโดยระบอบเผด็จการแต่วันนี้เนี่ยมันมีทำไมทำไมที่ เป็นสิ่งที่ที่สุดของที่สุดก็คือคนไทยทุกคนเนี่ยนะคะเวลาที่เราเจอเจอความอยุติธรรมเนี่ยเราก็จะถามหาความยุติธรรมแต่ในประเทศไทยเนี่ยระบบตุลาการเนี่ยนะคะมันกลายเป็นระระระบบตุลาการวิบัติไปนะคะจึงทำให้คำว่าทำไมทำไมวันนี้เนี่ย การที่เกิดเจอสิ่งที่เป็นสองมาตรฐานเนี่ยนะที่พี่น้องประชาชนพวกเราเนี่ยนะพูดเสมอค่ะว่า กูทำอะไรก็ผิดมึงทำอะไรก็ถูกมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพี่น้องคะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะพี่ดาเห็นโพสต์ขึ้นมานะคะว่าในกรณี ฆาตกรนะคะที่ชื่อเปรี้ยวนะคะ กับการได้ประกันแล้วก็โอ้โห อยู่กันอยู่อย่างอยู่ดีมีสุขแต่ในขณะเดียวกันไผ่นะคะเขา ต่อสู้ ในเรื่องราวของความไม่ถูกต้อง กับเรื่องราวของประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยในส่วนที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็แค่วันนี้ไผ่โดนก็คือแค่มาโดนพระราชบัญญัติอะไรนะคะโดนกฎหมายว่าด้วยเรื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งจริงๆไม่ได้ไปฆ่าใครตายค่ะแต่วันนี้รังแกเขาแล้วก็ยัดข้อหายัดข้อหาก็คือฝั่งเราเนี่ยทำอะไรก็ผิดฝั่งเขาเนี่ยนะคะทำอะไรก็ถูกแล้วกรณีของเปรี้ยวนี่ก็เหมือนกันค่ะมันเป็นอยู่ในขบวนการค้ายาแต่ก็ไม่รู้แหละนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไม่เกี่ยวข้องมันกลายเป็น แพะประเทศไทยประเทศประเทศที่มีแพะเยอะที่สุดนะคะก็จะยัดเยียดให้แพะในขณะที่พวกเราเนี่ยนะคะถูกยัดเยียดความเป็นแพะก็เยอะมากเลยค่ะ วันนี้พี่ดาก็เลยจะมาพูดคุยกันว่า พี่น้องก็จะถามพี่ดาว่าทำไมกันบ่อยๆนะคะ พี่ดาก็เลยอยากจะบอกพี่น้องว่า เราไม่ต้องไปคิดถึงคำว่า ทำไมประเทศถึงเป็นแบบนี้ทำไมอันนั้นอย่างนี้ทำไมอันนี้อย่างนั้นนะคะ เราไม่ต้องไปหลงทางกับมันนะคะไม่ว่ามันจะเบี่ยงเบนเรื่องไปทางไหนเนี่ยนะคะมันคล้ายๆเบี่ยงเบนความสนใจเบี่ยงเบนความสนใจเราไปไม่ว่าจะเดี๋ยวอ่อยบอกว่าจะมีเลือกตั้งเดี๋ยวก็บอกว่าจะไม่มีเดี๋ยวก็จะอย่างนั้นเดี๋ยวก็จะอย่างนี้เนี่ยค่ะทุกเรื่องเลยนะคะมันจะมีแต่คำว่าทำไมทำไมให้เราเนี่ย คิดสงสัยอยู่ในใจ แต่เราตอบได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยนะคะทุกทุกเรื่องที่เกิดคำว่าทำไมในประเทศไทยก็คือเพราะประเทศไทยปกครองโดยระบอบเผด็จการ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนคำว่าทำไมเป็นคำว่าเอออันนี้ถูกต้องแล้วเอออันนี้อย่างนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือเราต้องคิดเอาไว้ในใจว่าเราจะลุกขึ้นมาต่อสู้ให้ได้ระบอบประชาธิปไตยให้จงได้นั่นแหละค่ะ คำว่าทำไมก็จะน้อยลงนะคะไม่ใช่ว่าจะหายไปจากประเทศไทยนะคะเพราะมันจะมีทำไมมากมายที่เราจะต้องถามกันต่อไปแต่ทำไมเหล่านั้นเนี่ยคือทำไมในสิ่งที่จะต้องเกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อประชาชน ไม่ใช่ทำไมที่เกิดแต่เรื่องทำร้ายประชาชนทุกวันนี้ทุกคำถามคำว่าทำไมเนี่ยมันคือสิ่งเลวร้ายสิ่งที่ประชาชนถูกกระทำสิ่งที่ประเทศชาติถูกกระทำนะคะโดยเผด็จการค่ะดังนั้นพี่ดาจึงบอกว่า อะไรคะ อยากให้พี่น้องมีความสุขนะคะพี่ดาบางทีเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดเยอะ มันก็จะเจอข้อหานะคะบอกว่าเราเนี่ยอะไรนะคะพูดหรือทำอะไรก็ตามแม้กระทั่งแชร์อะไรออกไปเนี่ยนะคะมันใช้มาตราสี่สิบสี่ไปแปล หรือสีแปลงสารบอกว่านี่คือการทำให้เกิดความไม่มั่นคงต่อประเทศซึ่งจริงๆไม่ใช่ค่ะมันเกิดความไม่มั่นคงต่อเผด็จการมากกว่าค่ะที่มันจะอยู่ลำบากซึ่งยังไงเสียเนี่ยนะคะมันจะอยู่ลำบากแน่ๆและมันจะอยู่ลำบากมากๆต่อไปนะคะจนกระทั่งถึงวันหนึ่งซึ่งประชาชนทนไม่ไหว ที่ถูกกดขี่หนึ่ง สอง เศรษฐกิจดิ่งเหว และก็สภาวะ การครองชีพดำรงชีพของพี่น้องประชาชนความปลอดภัยใน ทรัพย์สินใน ความปลอดภัยของชีวิตนะคะ และทุกๆอย่างเนี่ยนะคะที่มันกระทบมาถึงประชาชนและถึงวันหนึ่งเนี่ยนะคะที่ประชาชนเนี่ยอดอยากมากๆนะคะจนกระทั่งไม่ไหวแล้วก็จะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นพี่ดาก็จะไม่ได้ไม่พูดอะไรที่ไปกระทบไอ้กฎหมายบ้าบอคอแตกของมันนะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเมื่อกี้นี้เฟซไลฟ์เนี่ยเป็นเพราะสัญญาณเน็ตหรือว่าเป็นเพราะมันเกิดอาการจอดำในประเทศไทยพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะก็เลยมาถ่ายเป็นคลิปดีกว่าค่ะแล้วจะโพสต์ขึ้น Facebook นะคะพี่น้องก็เข้ามาดูเฉยๆแล้วก็แค่ทักทายกันก็พอค่ะไม่ต้องคอมเมนต์ถ้าหากว่ามันเป็นอันตรายต่อเราแต่ว่า เอ่อเรื่องของเรื่องมันสามารถเข้ามาส่องได้ในกรณีที่ในที่ที่เราเนี่ยเปิดเผยสาธารณะแต่ถ้าเราทำลายกลุ่มเฉพาะที่เรามั่นใจนะคะ เราก็จะปลอดภัยค่ะว่ามันเข้ามาวุ่นวายกับเราไม่ได้แต่ถ้าเราทำลายกลุ่มนะคะมันก็จะมีแอบแฝงเข้ามากับพี่น้องค่ะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ พี่ดาก็อยากให้กำลังใจค่ะว่า เราถามแค่ว่าทำไม วันนี้ เราจะลุกขึ้นสู้กับมันเนี่ยเราจะทำอย่างไรได้บ้างเพราะว่าทำไมเราทำแบบนี้ก็โดนทำไมทำไมเราทำอย่างนั้นก็จะโดนกลั่นแกล้งนะคะ แล้วก็จับเราติดคุกติดตารางเรียกไปปรับทัศนคติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะหรือหรือไม่อย่างนั้นก็ประเภท อุ้มหายหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าพูดกันไปเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดความหวาดกลัวคือมันตั้งใจให้เรามีความหวาดกลัวนั่นแหละค่ะแต่ความกลัวเนี่ยนะคะกลัวจนถึงที่สุดกลัวจนกระทั่ง อดตายเนี่ยนะคะสุดท้ายเราก็ไม่ยอมอดตายละค่ะเราก็ต้องสู้กับเขาให้ได้ในวันหนึ่งนะคะพี่ดาก็คิดว่าเรารอได้นะคะ ซึ่งพี่ดาเชื่อว่าไม่น่านานนะคะเพราะวันนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องเนี่ยนะคะที่พี่ดาจะพูดคุยทาง Facebook กับพี่น้องนะคะแล้วก็อาจจะ Face Live ในโอกาสที่ สะดวกกว่านี้นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้พยายาม Face Live สามครั้งค่ะ แล้วทำไม่ได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเอาเป็นว่าพี่ดามาหนุนใจพี่น้องให้มีความสุขในการต่อสู้และให้มันหมั่นไส้ค่ะว่าพี่ดาอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่มันแช่งให้พี่ดาตายไวๆหรือว่าให้พี่ดาเนี่ยท้ากลับมาสิให้มาโดนจับโดนขังอะไรเงี้ยเรื่องอะไรพี่ดาจะกลับไปไปอยู่กับกฎหมายโจรจ้างให้ก็ไม่ไปค่ะโอเคนะคะพี่ดาต้องลาไปก่อนค่ะ ไม่ต้องทำไมทำไมทำไมกับประเทศกะลาควายแลนด์อีกต่อไปค่ะเพราะมันจะเป็นของมันอย่างนั้นแหละค่ะแต่ถ้าจะเป็นอย่างของเราเนี่ยนะคะเราก็มีหนึ่งสองสามสี่อยู่ในใจที่จะสู้ที่จะคิดทำนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีครั้งค่ะ